มาสิ เอ้า เพื่อนหายไปไหนอะ นี่มันอะไรน่ะ เพื่อน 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 นั้นน่าสงสัยนะ ต้องมีใครจับเพื่อนเราไปแน่ๆ เอ้ย ไม่เห็นจะมีเลยนี่หว่า งั้นเราสำรวจแถวนี้เลยดีกว่า เฮ้ย นั่นมันใครน่ะ แกตาย
ปึ้ง ฉันหลบได้
เฮ้ย แกเป็นใคร แกจับเพื่อนฉันไปทำไม
ไม่ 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 ไม่
หายไปไหน
หมวกไป ไอ้พวกสกปรกโสโครก
แก ฉันต้องฆ่าให้แกตาย เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เราดูที่ป่าวันเวงนี่นะ เฮ้ย น่ากลัวชะมัด สิ่งที่เราเจอเมื่อกี้คืออะไรกัน เฮ้ย ออกจากป่าวันเวงดีกว่า ออกดีกว่า